สวัสดีครับ ร้าน พี พี Audio System นะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมอัปเดตสินค้านะครับที่พอมีนะครับ ตัวนี้เป็น ตู้แฟดนะครับของ พี เอส ไพศาลร้อยเอ็ดนะครับเทอร์โบแฟดนะครับ อันนี้ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเผื่อมีคนสนใจนะครับ ขอบเหล็กสวยๆนะครับ ข้างในนะครับเป็น เอาตัวบนก่อนนะครับเป็นตู้ เป็นตู้แปดนิ้วนะครับมีอยู่หนึ่งคู่นะครับดอกเป็น คอม สามสี่นะครับ แล้วก็ ดอกกระเองเป็น แปดนิ้วรถยนต์นะครับ เป็นคู่นี้นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับคู่นี้นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตู้เสียงกลางนะครับเสียงกลางของช่างนายนะครับ ตัวนี้เหลือสามใบนะครับเหลือสามใบนะครับ ช่างนายนะครับสามคูณสองนะครับ ตู้เปล่านะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสามคูณสอง ช่าง บ้านๆนะครับตัวนี้ช่างบ้านๆนะครับไม่มีตะแกรงนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตัวนี้ สวยอยู่นะครับ ต่อไปเป็น คราวนี้ก่อนเนาะนะครับเคนเทคนะครับตัวนี้ยังไม่ทำสีนะครับเคนเทคตู้เปล่านะครับ ตัวนี้ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เคนเทคนะครับเทอร์โบนะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ทางนี้เป็น ตัวที่ใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ขายตัวละ สองพันสามร้อย บาทนะครับ เคนเทคนะครับ มีสองใบนะครับ ดู rack นะครับ rack สิบ ยู ทั้งสองตัวนะครับตัวล่างมีล้อนะครับตัวบนเป็น เอ บี เอส นะครับ สิบ ยู นะครับ ตัวล่างยี่สิบเอ็ดเอ่อยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับตัวบนสิบเจ็ดนะครับขายตัวละ สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ราคายังไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้เป็น อี คิว เปิดเพลงของซามิลานนะครับ อี คิว เพลงซามิลาน ห้าร้อย บาทนะครับห้าร้อย บาท มิกเซอร์นะครับ My เอ็น พี อี นะครับ เอส อี แปดสอง อาร์ ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตู้ใหม่นะครับตู้ใหม่เราก็มีนะครับเป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบตู้เป่าเทอร์โบนะครับ มีอยู่สี่ใบนะครับ ใบละ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับรับเองนะครับ ข้างบนเป็น พี เอส สิบสอง นิ้วนะครับ สี่ใบนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้นะครับ มาดูโซนนี้ตอนนี้มาดูมือสองนะครับเป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบ ไม้แน่นๆนะครับสภาพยังสวยนะครับ ตัวนี้ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย รับเองนะครับ ต่อมาเป็นฝั่งนี้นิดนึง อันนี้เป็นแผ่นดินไหวนะครับ แผ่นดินไหวนะครับยังสวยอยู่นะครับมีสองใบนะครับ ขอใบละ พันหกนะครับ พันหกยกคู่สามพันนะครับตัวนี้นะครับ แผ่นดินไหวนะครับ ไมโปรสองพันสามร้อยบาทนะครับเผื่อมีคนสนนะครับยังอยู่นะครับ ตัวนี้ สองตัวนั้นขายแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น คอร์ส Modify นะครับ อาจจะ เก่าหน่อยนะครับใช้งานได้แต่เกณฑ์ เวลาหมุนเกณฑ์ก็จะมีข้อแคกบ้างนะครับเพราะเกณฑ์ใช้งานบ่อยนะครับเกณฑ์ นะครับ แต่ก็ใช้ยังเปิดติดใช้งานได้นะครับแต่เวลาเราปรับเกณฑ์เนี่ยมันจะจะมีเสียงข้อแคกหน่อยนะครับ อันนี้ใคร เผื่อเอาไปลองใช้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับตัวนี้ นะครับ ตู้ เทอร์โบสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้ว ไอ้สวยๆนะครับตัวนี้ เอา ใบละพันนะครับมาเอาเองนะครับใบละพันนะครับ เอฟ เอ ดี หกพัน ไอ นะครับตัวนี้นะครับ อาจจะข้างในไส้ในเนี่ยเดี๋ยวไปดูใน Facebook ผมนะครับพอดีผมขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ปิดฝาแล้วนะครับตัวนี้ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ สิบแปดนิ้วได้ข้างละ สามถึงสี่ ใบนะครับ สามถึงสี่ ดอกเลยนะครับตัวนี้นะครับ ขออนุญาตไปแบบเร็วหน่อยเนาะนะครับตัวนี้นะครับราคาพิเศษนะครับตัวนี้เป็น แหลมนะครับคละนะครับคละให้มี ของ พี เอ ของ Nanova นะครับอบอ้อมแล้วก็ เอ วัน นะครับขายขออนุญาตขายเหมานะครับ ขายตามสภาพนะครับ หกตัวนะครับหกตัว หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับหกตัว หนึ่งพันเก้าร้อย บาทตัวนี้ให้รวมส่งนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ให้รวมส่งนะครับ ตัวนี้สิบแปดนิ้ว ของ พี เอ นะครับ ของ พี เอ พี เอ กับอบอ้อมนะครับคู่นี้นะตัวนี้ใช้งานปกตินะครับคู่นี้ขาย หนึ่งพันหกร้อย นะครับรับเอง นะครับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ มาดูบนโต๊ะนะครับเหลือไม้ไอ้ ข้าว เอ็กซ์ แอล ไอ สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้นะครับ ตำหนิก็คือ ตัวนี้ปุ่มตัวนี้หายนะครับก็เลยก็เลยเอามาเอาตัวใหญ่ก็มาใส่นะครับหามาใส่นะครับคนเลยคนละขนาดนะครับ ตัวนี้นะครับไส้ใน ไส้ในก็จะประมาณนี้นะครับขายอยู่ สี่พันเก้าร้อย รวมส่งนะครับสำหรับ Power Amp นะครับ Cloud นะครับ ไม่บอกไปแล้วเนาะไม่ตัวนั้นไม่ เอ็ม อาร์ นะครับ สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ตัวโปรพัท หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับโปรพัท ยู สิบสาม นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับรวมส่ง แล้วก็ Microtech นะครับ Microtech เอ็ม ที แปดร้อย นะครับ ตัวนี้ยังสวยอยู่นะครับ สวยเลยนะครับ ภาพคลิกเลยนะครับ ตัวนี้ หกพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ หกพันแปดร้อย บาทรวมส่ง อ่า อะไรอีกเนาะอ่ะมาดูตัวนี้อีกอีกรายการหนึ่งเนาะนะครับ เป็น กิฟนะครับ สิบสอง นิ้ว หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ อ่า อันนี้มีเจ็ดใบนะครับ จองแล้วสองเหลือห้านะครับ เหลือห้าใบ ห้าใบนะครับ ห้าใบขาย ใบละ แปดร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ แปดร้อยห้าสิบ รวมส่งมารับเองก็มีราคาพิเศษ นะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับ ที่เช็คแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่ในร้านนะครับ ยังตอนนี้ยัง ยังรอสินค้าเข้าอยู่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า โอ้โทษทีครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หก สี่ แปด เก้า แปด นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หก สี่ แปด เก้า แปด นะครับ ใช้เบอร์นี้นะฮะอีกในตัวเดิม ออยู่อีกเครื่องหนึ่งเนาะ นะครับ อยู่ในแท็บเล็ตนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เป็นเบอร์นี้แล้วกันนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หก สี่ แปด เก้า แปด นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ตู้ลำโพงนะครับ ใคร อยู่ใกล้นะครับอำเภอยางชุมน้อยนะครับ ก็เข้ามา ดูนะครับ มาเลือกได้เลยนะครับ จะได้ราคาพิเศษเนาะนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ